มาครับพี่ๆวันนี้ก็หลังเลิกงานก็มาทำคลิปให้ พี่ๆที่ คอมเมนต์ชี้จุดจ่ายตังค์นะครับ ผมมาเซียนใหญ่ๆไม่บอกพี่แน่นอนนะครับ ตามสไตล์ผมนะครับมา ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับ ก็มาชมกันครับ เนี่ยครับ จุดที่หนึ่งนะครับ เนี่ยเราต้องดูโค้ดก่อนเลย ก็จะเป็นหนุมานแล้วก็โค้ด มงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ เนี่ยโค้ดหนุมาน จำให้แม่น แล้วก็โค้ดมงกุฎพระพุทธเจ้า ยันดวง ข้างล่างนี้จะเป็นยันปั๊มนะครับ เนี่ย จะมีทุกเหรียญนะครับพี่ จะมีทุกเหรียญ นี่ 2 3ทีนี้ จะมาดู ว่า จุดจ่ายตังค์ตรงไหนนะครับ จุดที่หนึ่งนะครับ เนี่ยครับ เห็นคำว่าพ่อไหม คำว่าพ่อไอ้ไม้เอกจะชิดขอบนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อเกินตรงนี้ จะมีทุกเหรียญนะครับ มีทุกเหรียญ นี่ คำว่าพ่อแล้วก็จะติดชิดขอบ เหรียญแล้วก็ จะมีเนื้อเกิน มีทุกเหรียญครับ ชิดขอบ แล้วก็จะมีเนื้อเกิน ไปดูอีกจุดหนึ่งครับ อีกจุดหนึ่งเนี่ยคือจะเป็นตรงสีตานะครับ ก็คือจะมีเนื้อเกินออกมา จะมีเนื้อเกินมาให้เห็น เห็นไหมครับ มีเนื้อเกิน ออกมาให้เห็น ทุกเหรียญนะครับ จะมีทุกเหรียญ เนี่ยครับ มีทุกเหรียญ มีทุกเหรียญ จุดต่อไป เนี่ย ตรงนี้เนี่ยเป็นยันปั๊มนะครับ จะมีวงกลมเนี่ย มีวงกลมตรงข้างเนื้อยันตัวแรกนะครับ จะมีวงกลม มีทุกเหรียญนะครับ น่าจะเป็นที่บล็อกอ่ะ นะครับประมาณนี้ แล้วก็ ข้างหลังนะครับหลังเหรียญหลังยัน หลังยันเนี่ย จะเป็นทุกเหรียญนะครับเพราะว่า เนี่ย ยันจะ เขาเรียกว่ายันล้มหรือเปล่าหรืออะไรที่ว่า เวลาตอกบล็อกแล้วมัน เนี่ย ทั้งสองฝั่ง เนี่ยบล็อกตัวนี้บล็อกหนุมานกับบล็อกยันเนี่ยเป็นบล็อกตอกนะครับตัวนี้เป็นบล็อกปั๊ม หนุมานยันเนี่ยบล็อกตอก จะมีรอยตอกข้างหลัง จุดต่อไป ตรงนี้ครับ เนี่ย หันเหรียญมาทางนี้ปุ๊บ ประมาณ4 นาฬิกานะครับ จะมีเนื้อเกินตรงนี้ ทุกเหรียญนะครับ ทุกเหรียญ เนี่ยเนื้อเกิน นี่นะครับมีทุกเหรียญนะครับ ข้างหลังเนี่ยจะเป็นรอยยันปั๊มนะครับมันจะ มาถึงหลังเหรียญ นี่ ทั้งสองฝั่งนะครับเป็นยันที่ตอกไว้เนี่ย มีทุกเหรียญครับ มีทุกเหรียญครับ เนี่ย4 นาฬิกาครับจะมีเนื้อเกิน จุดนี้ นะครับ4 นาฬิกาจุดนี้มีทุกเหรียญนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับพี่ๆถ้า เนี่ย ก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่ ประมาณนี้ครับมีทุกเหรียญ นะครับ ชุดนี้ชุดนี้ แล้วก็4 นาฬิกา เนื้อเกินตรงนี้เนื้อเกินตรงนี้ ไม้เอกชิดขอบเหรียญต่อโค้ดตรงนี้ต่อโค้ดตรงนี้ แล้วก็จะมีวงกลมตรงนี้จากบล็อกเกิดขึ้นจากบล็อก ครับ ผมมีก็ประมาณ10 กว่าเหรียญนี่แหละ โอเคครับขอบคุณครับผม